จตุพรเชื่อกองทัพรัฐบาลมีแผนเด็ดผลักดันเขมรรุกล้ำดินแดนขอประชาชนอดทน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์รายการประเทศไทยต้องมาก่อน โดยเรียกร้องให้ประชาชนอดทนอดกลั้นกับการผลักดันกัมพูชารุกล้ำดินแดนไทยออกไป เพราะเชื่อว่ารัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงยังมีน้ำยาทางยุทธการเพียงรอโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้น ขอให้ประชาชนมีความอดทนกันพอสมควร เมื่อการขัดใจขัดความรู้สึกเกิดขึ้นในวันนี้ สิบ ตุลาคม มากมาย แต่เชื่อว่าสิ่งที่รัฐบาลและกองทัพพูดไม่ได้นั้น จะไม่คิดอ่านอะไรกัน บางครั้งร้อยคำพูดก็ไม่เท่าหนึ่งการกระทำหรอก อีกทั้งกล่าวว่ามาตรการผลักดันกัมพูชาออกจากรุกล้ำดินแดนไทยนั้น เชื่อว่าภายใน เจ็ด วันตั้งแต่ สิบ ตุลาคมนี้ ฝ่ายความมั่นคงเตรียมมาตรการเข้มข้น ชนิดเห็นหน้าเห็นหลังไว้ทำยุทธการกันแล้ว เพราะถ้าไม่ทำอะไร ประชาชนอาจมีความรู้สึกเชื่อมั่นรัฐบาลและกองทัพลดน้อยลง และจะเป็นปัญหาใหญ่ด้านอารมณ์ของคนไทย ดังนั้นถัดจากวันที่ สิบ ตุลาคมไป นั้นรัฐบาลจะปล่อยให้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเป็นภาระทางอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนไม่ได้ ซึ่งจะไม่เป็นผลดีอะไรเลย อย่างไรก็ตาม มาตรการต่างๆที่จะเป็นภารกิจตามแผนของสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช กำหนดไว้ภายใน เจ็ด วันต่อไปนี้ หากรัฐบาลไม่ทำอะไรก็อาจล้มลงชนิดคาดไม่ถึงเช่นกัน ขอให้ประชาชนอดทนอดกลั้นกับยุทธการของฝ่ายความมั่นคง และประชาชนอย่าได้เข้าไปร่วมปฏิบัติภารกิจทางการทหาร ส่วนความรู้สึกและการแสดงออกด้วยความรักชาตินั้น เป็นหน้าที่ของประชาชนของคนไทย ดังนั้นขอให้ประชาชนแสดงออกทางอารมณ์อยู่ในพื้นที่ของไทย นายจตุพรย้ำส่วนการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นั้น แม้เป็นช่องทางการเจรจากัน แต่ไร้การปฏิบัติแล้ว ไทยจะกอด เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไว้ทำไม เมื่อเกิดการละเมิด และไทยไม่สามารถรักษาบูรพาดินแดนได้ จึงเป็นข้อตกลงที่ล้มเหลว ก็ต้องฉีกข้อตกลงนี้เสีย เพื่อให้เกิดการเจรจากันใหม่กับข้อตกลงใหม่ นายจตุพรกล่าวถึงนายวราวุฒิศิลอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา จะไปเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยว่า ในทางการเมืองกระแสนี้ไม่ใช่โคมลอย และมีความเป็นไปได้สูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับยกฐานะการเมืองให้นายวราวุธด้วย อย่างไรก็ตาม ถ้านายสมศักดิ์เทพสุทิน กับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้ว นายสุริยะมีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่งได้ด้วย แต่ที่ผ่านมาทั้งสองคนนี้มักย้ายไปอยู่พรรคมีโอกาสเป็นรัฐบาลเสมอ ถ้าพรรคเพื่อไทยดึงนายวราวุธมาเป็นแคนดิเดตนายกไม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้พรรคเพียงเป็นสีสัน อีกอย่างบ้านใหญ่สะสมทรัพย์นครปฐมจะมาร่วมด้วยหรือไม่ก็เป็นกระแสการเมืองให้ปั่นเล่นได้อีกแบบหนึ่ง นายจตุพรกล่าวว่าถ้าพรรคเพื่อไทยถ้าจะยกเครื่องพรรคใหม่กันจริงๆแล้วไม่ควรออกมาเปิดตัวด้วยสภาพทำนองนี้และโพเดียมพูดของหัวหน้าพรรคก็เป็นแค่กระถางต้นไม้สมัยใหม่เท่านั้นหากต้องการยกเครื่องกันจริงก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่หัวหน้าพรรคเลยเพราะอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนำพรรคไปสู่ความเสียหายถ้าจะยกเครื่องจริงอุ๊งอิ๊งต้องขอโทษประชาชนกรณีตระบัดสัตย์ข้ามขั้วและบริหารประเทศก็นำนโยบายหาเสียงมาปฏิบัติไม่ได้จริงจนกระทั่งมาถึงเรื่องไทยกัมพูชาซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องขอโทษประชาชนส่วนเรื่องกับคนเสื้อแดงนั้นอะไรที่ประกาศแล้วทำไม่เป็นจริงต้องขอโทษเป็นที่สุดเพราะพวกเขาไปต่อสู้ให้จนตายบาดเจ็บติดคุกเป็นจำนวนมาก อีกทั้งกล่าวว่าในทางการเมืองนับต่อนนี้ไปพรรคเพื่อไทยไม่ง่ายที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้รับเลือกเป็นพรรคอันดับได้แล้วโดยเชื่อว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยจะได้รับเลือกน้อยลงกว่าเท่าตัวที่มีอยู่ขณะนี้ส่วนพรรคภูมิใจไทยอาจจะได้เสียงสสเติบโตไปเป็นเท่าตัวเช่นกัน